เปลี่ยนอันนั้น
ฮะ
ไปทุน ทุน
นั้นมัน
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสู่ผู้สู่คนเนาะ ทั้งในลาวและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเจ็บคือเก่าพี่น้องเนาะ ไปลุยภารกิจต่อพี่น้องเนาะ ไม่มาฮอดพอดีลุยเลย ให้สร้างเพิ่นแบ่งเวียกเฮ็ดพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แอบ ไอแดงเพิ่นก็ ติดวงกบพี่น้องเนาะ แบ่งเวียกกันเนาะว่าเฮ็ดเป็นแล้วพี่น้อง สร้างเพิ่น แบ่งกันเฮ็ดแบ่งกันทำ มันจึงสำเร็จไวพี่น้องเนาะ อืม สบายดีเด้อ
สบายดี
อ่าสบายดีเด้
สบายดี
อเด้อเด้อเด้อ สู้ๆเด้อ ลุยภารกิจต่อพี่น้อง
แปดเลยแทนอุยงจอกไปเลย บาร์หนักแล้วมือหนักอยู่ก่อน
ก่อนเลยเลย เอากะคนคนอัตตา
อืม
พี่แกลพี่แกลเลยตะกัดเนาะเออพี่ก็ มานักปันโตให้อัดมานักพันเนาะมาอยู่บ่เยืนเลย
Banyak pan.
มีปันเนาะดีงัดลอยปันโต
เออไอ้กระโตอุดอยหลักเด็ก อุกอดแต่จอ
ใช่ไม้ข่อยหันเห็นบ่
ไอ้กะ
ลืมไม้แล้วเด้
จักเจ้าไปใส่
นะไปเอาไม้อยู่พนักคุณ ไม้ตัวเขาตัด โพดโพดโพดตัวสุดท้ายพุ่น
ตอนดังว่ากูกระตาไอ้แป๊สแป๊สกูกระตา
ตัวสุดท้ายพุ่นเด้อ
โอ้บ่ถึงเนาะ
น็อตมันสั่นเนาะ ได้กะ
เดี๋ยวก็ซื้อซองถุงมา
เรียบร้อย ไอ้แดงเฮ็ดแล้วบาดนี้
อันนั้น
อืมแล้วลามาต่อทางนี้พี่นะ
เจ้าหัวแล้วมันแห้ง
ได้ก็ได้เจ้าเนาะ
อืม
แห้ง
ตัวนี้ ทางคักๆก็ได้นะ เอาไปซ้ำพวกไฟนี่มันจำเลย มันหลุด มัน นั่นนะ อ่าไม่ค่อยลืมอีก สายไฟจังนะ
ลืมเลยเลย
ลืมไม่จังนะลิง ใส่โอ้หักแล้วเนาะ
ได้ก็ลืม
ถึกแล้วบ่เพียกมันถึกสากแล้วบ่
เนี่ยเลยกูก็ขโมย
เออ ได้อยู่นี่ก็ได้ ไม้มันเสมอแล้วของเขา
นี่ดอกไม่อัด
โค่นกระดุม
ปัง
ยังบ่ถึกบ่
ฟังวะ
ยังก็ได้
อืม
ยิงเลยยิงเลย
ให้ภาพ
บอกเจ้าอันนั้นมันเลย
เพิ่นบรรยายเลยพี่น้องเนาะ
ตัดตัด
บ่เจ็บก็บ่ค่อยสบายพี่น้อง
ตัดพอดีเพียง
อืมตัดหน่อยนึง
อันนั้นเลย
เอามา เต้าแพ็คแพ็คก่อนจ้ะ
แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง
แพ็คแพ็ค
เบิ่งหั่นแหละ
แพ็คเจ้าคัก
เจ็บก็ถ่ายไปซื่อๆชื่อว่าโอ้ยยังบ่ได้เลย
เอานะ เจ้านี่แท็กอยู่กลาง
ได้ต่อกัน
แท็กอยู่กลางเจ้านี่ แท็กอยู่กลาง เออเออถึกว่า เออซ้ำนี่
มันทึกของเจ้าอยู่กลางก็ทึกนะ
มา มาออก สากเลย หาสากบ้างหาสากบ้างเออซุปสายไฟทางน่ะ ซุปสายไฟเขาอยู่หั่น
ใช่ใช่ตัวนี้กดเด้อ
โทรศัพท์ออก
กดเออ
จะแก้ว
สิ
ถ้าแทะอยากโทรหาแผ่นเพิ่น
อ่าสิตัดออกไว้
นั่น
มันเหลือ
เพราะว่า
แผ่นตัวนั้น
นี่หน่อยนึงเนาะ
เพราะว่าให้ให้มันถือ
ก็
ไม่ไม่ต้อง
โอ้ให้มันพอดีเลย
แม่นบ่เอาเอากลางเพราะว่าเพื่อเพื่อตัวชิตอเขานี้ยังมองเก่า
เอากลาง อ๋อ อ๋อโดยโดยโดย
เปลี่ยนอันนั้นอันนี้ ให้มันไปพุ่น
ฮะ
พุ่นฉะนั้นมันเตะใส่เจ้าเอง
โอ้ย เจ้าให้มันไปพุ่นถือแต่ตาเจ้าหั่นแล้ว
ดื้อๆมาดับไปจาก
แค่ก็บอก ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า
ปัง เพิ่นล่มออลิงมา
โอ้ตาย หลุดเลยเสียเอาหันใหม่ใช่ มา พอเด้อพอเด้อตั้งได้ไหมไม่ไม่เจ้าฮะ ตั้งเลยไม่เจ้าฮะ เพราะว่าคอยบ่ทันได้ยิงเลย คอยได้ยิงแล้วเออ มันสิหมดได้ไผสิฟังนั่นคือมันบ่ไหวอะ จำก็บ่ไหว
จำบ่ว่าเอาออก
ผมจำก็บอก เยอะอยู่กับอะไร
ก่อน
มีมีเออ
มันจะป่วยบ่แห้งเลยพี่น้องไฟ
เฮ้ยบันแห้งโคตรอีก
บ่
จนนักแก๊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 ก
โอ้เปลี่ยนเอา
แม่น
อ๋อเปลี่ยนแบตมัน
อืม
ไม่
มันเขาสิได้สักนะทางผม
อยู่เทิงเอาก็ได้
อืม ลุมเลยติดกันกับคือ
เลยต่างเลยมีไฟเลย
บ่ได้นะบ่จำนะ ยิงซ้ำเลยเด้อซ้ำจำจะได้บ่จำ มันแพ้เดียว
อืมเครื่องมันบ่แห้งปานใดเครื่องนี่ คิดว่ามันสิมันยากต้องใส่กำลังหลายพี่น้องมันบ่จำ
บ่จำ
บ่จำ
คือเก่า
มันเงี่ยงว่าจะนี่
บ่นะเอ้ย เงียงซ้ายมัน จำมันก็จำนะ นี่ตัวนี้ยิงนี่บ่บ่ได้เสียว
ยิงบ่ได้บ่
บ่สอด
บ่แม่นสิให้ซอสยิงซ้ำมันจับ
เออจับมันจับได้
แต่ว่ามันบ่จำนะ
ตัวลุงจะวิ่งมาบอก
นี่
ก็ได้
ซ้ำนั่นแล้วมันเจ็บ
โอเคแล้วสำนั้นเพราะว่าเฮาเครื่อง
ครึ่งตัวนี้เจ็บ ก็นี่มันก็แต
ตัวนี้ตัวนี้บ่เจ็บสิ
ได้บ่
ตัวเดียว
ก็ต้องจับแหละครับก็แหนบปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวให้ยิงตัวนี้มันก็ได้นะ ตัวตัดบาด
เรียบร้อยร้อยเรียบอ่าน้องสาลีสู้เด้อสู้เด้อ
เร่งจับเลยดิ
สู้เด้อครับพี่น้องบ้านเดียวกัน ยับอ่ากับน้อง
บ่แม่น
เออ
พอเขาก็ยิงอ้าวยิงตัวผู้ตาบอดฮะ
บ่ เอาเจ้า
อืม
เอาตัวใด
เอาแนวอันเด้
โอ้ อันแล้วยิงอันไผ
เอาเอาเงี้ยวเอาเงี้ยวเอาเงี้ยวเออ
เงี้ยวยิงเนาะเออลุง
ดู
ลุงกับน้าบ่าว
ใช่เหมือนพูด
เอานี่นี่นี่นู่นนี่นี่นี่ทางนี้แกเห็นบ่คักบ่คักลึงยิงยิงใส่โลด ตอนนี้ลั่นกับมัดใส่ ยิงบาดได้กับมับแล้วแหล้วใส่ตา โอ้ยโน่หันบ่ถึก อ่าพี่น้อง สู้ชนขนาดเด้อแม่ลูกนี่
จับเด้อ
แซมก็เลย
Bác lại bà đắc tập lại bà cô ờ ờ tàn thể đơn
ต้นหน่อย เดี๋ยวได้วะ
มันจะขนาดนะ ครับแน่
ยังอยากอันนั้นเจ้าก็เบิ่งอยู่หันที่ให้เพิ่นบ่อันนั้น
จะขับแน่
ครับอะไรมัน
อืม
ดีแล้วซ้ำนี่
อืม
เฮ้ย
มันขับแน่พอ
มันบ่ซื้อตัวนั้นไม่ตัวนั้นบ่ซื้อก็เป็นหนึ่งกันต่อครับอันเรื่องกันตกก็เป็นหนึ่งอันนี้คนไปแกรนน่ะก็หล่อต่อไม่ก็จับดูแจนน่ะไม่จับดูปังไอ้ยอหรือไอ้ไอ้
คันมันจำเจ้าอย่าหันลายเท่านั้นมันเข้าขวด
ไปไป
เจ้าหันค่อยๆบีบตึ๊ดๆตึ๊ดๆเป็นบาทเป็นบาท
ไปก็ได้ไป นะ อยู่พุ่นเลย
อืม
ไปใส่แล้วมัน อีแผ่นบ่อยู่ อีแผ่นบ่เต็ม
ยิงเลยยิงเลย
เอาปะตี้
ดัง
มา
ดาว
หืมฝนตก
ไป
ผ้าห่มเด้อผ้าห่มเด้อ
โอ้โหมา
โอ้ย
น้องสาลี
ฝนตกบ่บอกบ่กล่าวเลยพี่น้องนี่
เอาบ่ได้ต้มได้น้องสาลีเอ้ย
โอ้ท้องฟ้ารู้สึกว่าสดใสเลยมันไปตกเลยพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
มาเลยหรือเปล่า
ฝนมาแล้ว
เจ้า
เมื่อยเด้อ
เจ้าแล้วไปที่
อ๋อ
เออยิงเลยยิงเลย
สำว่า รถแล่นมานะพี่น้องฝนตกนี่ก็ได้
โอ้ยเขายิง เขายิงไปเมื่อนี่
นี่ทางนี้ไอ้แดงเพิ่นก็ติด
อืม
บานประตูพี่น้อง นี่ คนเดียว
ต่อตะลู
อ๋อสุดยอดเลย
ได้ตกเป็นว่าอะไร
จักมันบ่อยากได้นะ อ่าฝนตกเด้อ อืมฝนขี้ตัว นี่น็อตตัวบ่ได้นี่สองอันอยู่ลุม แม่นแม่น ตัวเทิงได้เด้อ ตัวลุม
กลับไปเลยอ้าวยิงยิง ได้ยิงบ่ ไปสแปนเลยเด้อ
เจ้าไปทำไม
ยัง
สบายดีเด้อน้องเด้อ
โดยสบายดีบ่าวเจ็บโดยสบายดี หรือว่าอยู่ในลาวและไทยและต่างประเทศ และคนอยู่ในบ้านก็ขอสวัสดีสบายดี
เมื่อยบ่
บ่
ซอยกันเฮ็ดเนาะ
โดย
ซอยกันเด้อเล็กๆ
ช่วยตรงใหม่
อืมโอเคไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกวนละ บ่เจ็บไปสิถ่ายคลิปก่อนพี่น้องนะ อยากกลับบ้านนะพี่น้องรู้สึกบ่สบายพี่น้อง
บ่เจ็บ
โดย
ซอยบ่เตียงคนไล่บันได
หืม
ซอยบ่เตียงไล่บันไดยางรถเรากลัว
อ๋อซอยเตียงบ่
เออ
บ่หลายนะล้านหนึ่งอ้ายเพิ่นบ่เอา
อันแรก
แต่ว่าเฮาก็ตัวเฮาว่าผู้ใหญ่ใจดีซอย
เออแล้วจังเอา
เฮาก็ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็ส่ง คิว อาร์ มาเฮาก็โอนบัดนี้
แม่น
เราสิโอนกลับก็บ่ได้บัดนี้
คันบ่เราเบา
เราบ่เอาแน่นอน คันอยากให้เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบนั้นคันว่าอ้ายน้องสิซอยเดี๋ยวบ่มีเราบ่เอา
แม่น
ลำบากนะ
ไปลงไป ลงไป
อย่าลืมเด้อ
ทางนี้ก่อนมันแล้ว
ทีมงานเฮาบ่มีไฟมาครับ บ่แม่นบ่มีไฟมามาบ่ทันฮอด ปกติเขาก็มา ซำนี้นะพี่นะ หนึ่งโมงพุ่นแล้ว ระวังเด้อหักเด้อเออ อ่าพ่อแม่พี่น้องมานั่งบนเก่า มื้อนี้น่าจะแล้วเบื้องนี้พี่น้องเนาะ อ่าบ่าวเจ็บก็สิกลับบ้านก่อนพี่น้องเนาะ กลับพักผ่อนกันพี่น้องอ๋อ อ่าบ่สบายเล็กน้อยพี่น้องเนาะ เจ็บท้องนะพี่น้องว่าสิไปโรงพยาบาลบ่ จังไดนะ โอเค สู้ๆเด้อน้องเด้อ
โดยสู้
อืม สู้เด้อ แม่เฒ่าโก้ นี่ประมาณนี้การอัปเดตบ้านของบ่เจ็บก็ประมาณนี้พี่น้องนะ มาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันนะ ว่าทีมงานเฮาก็บ่มีไผถ่ายนะ แต่ว่าเจ็บถ่ายพี่น้องนะ โอเคพ่อแม่พี่น้องนะบ่เจ็บก็สิจบคลิปก่อน อาจารย์ได้ก็ขอบุญกับคุณผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวเจ็บนะ โอเคมีแต่ว่าบ่าวเจ็บก็สิจบคลิปวันนี้เลยพบกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้อง